เขย่าท้องท่องเที่ยวครับวันนี้พาไปดูการสะเดาะเคราะห์
ค่ะ อ่า
เขาบอกว่าการสะเดาะเคราะห์ที่นี่แตกต่างจากที่อื่นนะครับนะฮะวันนี้พาไปนั่งเรือลอดโบสถ์
ไม่เหมือนใคร อืมนั่งเรือทีเดียว
นะฮะบรรยากาศเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันกับเขย่าท้องท่องเที่ยวครับ
ค่ะ
เวลาที่คิดจะทำอะไรแล้วไม่เป็นดังหวัง ทำอะไรก็ผิดพลาด ไม่เหมือนที่ตั้งใจ นั่นคือคุณกำลังมีเคราะห์เขย่าท้องท่องเที่ยวในวันนี้ จะพาคุณไปเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น นั่นคือการไปสะเดาะเคราะห์ หรือวิธีล้างซวยแบบคนไทยนั่นเอง แต่อย่าเข้าใจผิดนะคะ เราไม่ได้หลอกลวงใคร เพราะเรากำลังจะพาคุณผู้ชมไปที่วัดห้วยน้ำโจร ตำบลห้วยร่วม อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งวัดแห่งนี้มีเนื้อที่กว้างขวางกว่า ห้า ไร่ มีองค์หลวงพ่อโต และหลวงพ่อเงินองค์ใหญ่ ตั้งตระหง่านอยู่กลางวัด อีกทั้งยังมีโรงแก้วบรรจุสรีระสังขารที่ไม่เน่าเปื่อยของหลวงปู่ชาลี อดีตพระเกจิชื่อดัง ตั้งอยู่ในศาลาวัด ให้ชาวบ้านได้กราบไหว้ขอพรด้วยค่ะ เดินดูเพลินๆ ก็มาสะดุดตากับอุโมงค์ลอดใต้อุโบสถ เมื่อลองเดินสำรวจก็พบน้ำขังภายในอุโมงค์ จึงสอบถามพระครูพิมลปุญญาธรหรือหลวงพ่อวัน เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน ก็ได้รับคำตอบว่าเป็นอุโมงค์ที่ทำไว้เพื่อให้ชาวบ้านสะเดาะเคราะห์ลอดใต้ท้องโบสถ์ว่าแล้วก็ให้พระลูกวัดสาธิต โดยการนำเรือไม้ไปตั้งกลางน้ำ จากนั้นก็ค่อยๆใช้มือดันกำแพงจนไปทะลุปลายอุโมงค์อีกด้าน แล้วขึ้นไปกราบไหว้ต่อสรีระสังขารของหลวงปู่ชาลี ก็เป็นอันจบพิธีค่ะ หลวงพ่อหวันบอกอีกนะคะว่าก่อนหน้านี้ได้ทำอุโมงค์เดินลอดแบบธรรมดา แต่ทำไปแล้วปรากฏว่ามีน้ำซึมเข้ามาตลอดเวลา แก้ไขอย่างไรก็ไม่หายสักที จึงนำเรือมาไว้ใช้ลอดใต้โบสถ์และมีเสียงตอบรับจากชาวพุทธที่มาร่วมทำบุญเป็นอย่างดีค่ะ ทีมข่าวนิวทีวี จังหวัดนครสวรรค์ รายงาน
น่าไปนะคะ
ครับนะใครว่างๆอยากจะสะเดาะเคราะห์นะรู้สึกว่าตรงช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีก็เชิญได้
ก็น่าจะไปสักครั้ง ได้ค่ะ